อยู่เฉยๆเอานิ้วชี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่าเชอแตมนะคะ ฉันเป็นเด็กสาวธรรมดา และฉันก็เพิ่งย้ายมาอยู่ในเมืองนี้ใหม่ๆไม่มีเพื่อนหรอกค่ะ และทุกคน คงจะสงสัยใช่ไหมคะ ว่าฉันอะไม่พ่อแม่ไปไหน พ่อแม่ไปต่างประเทศค่ะ พ่อไปต่างประเทศ ส่วนแม่ไปต่างจังหวัดนะคะ แยกย้ายคนละทางอะค่ะ พ่อกับแม่เนี่ยแยกย้าย กลับไปตั้งนานแล้วนะคะ
ชี้เขาไม่รู้
ฉันก็ต้องอยู่คนเดียวแบบนี้อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ
ไม่มี
แต่ว่าเพราะฉะนั้น ฉันก็ต้องอยู่คนเดียวตลอดเวลา งั้นตอนนี้ฉันต้องรีบไปเรียนและฉันก็เพิ่งเรียนวันแรกด้วยนะคะ รีบทำอาหารกินก่อนดีกว่าค่ะ เพราะไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอกนะคะ เริ่มทำได้เลย เกือบลืม ฉันเกือบลืมว่าฉันมาก็มีแค่เจ้าแม่ที่ฉันเก็บมาแค่คนเดียวนะคะ วันนี้ฉันทำข้าวไข่เจียวนะคะ ฉันทำไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ แต่ในเมื่อ ฉันชอบดูหนังที่ฉันชอบทำทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันเป็นคนชอบทำอาหารตามแม่ฉันนะคะ เวลาแม่ฉันทำอาหารฉันก็มักจะทำตามแม่ฉันทุกที มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ งั้น ตอนนี้ฉันก็ต้องรีบทำแล้วนะคะเดี๋ยวฉันจะไปสาย ฉันก็ต้องตีไข่ก่อนนะคะ เพื่อให้มันสุกไวๆชุบตอนนี้ฉันก็อารมณ์ดีสุดๆไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตา เอี่ยมอ่องเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะ เชอแตมอาจจะต้อง เจียวไข่แล้วล่ะค่ะ เชอแตมจะต้องรีบเจียวไข่ให้เสร็จทันทีเลยนะคะ นี่ค่ะคือข้าวของฉัน ฉันขอตัวกินก่อนนะคะ กินเสร็จแล้วค่ะ ส่วนจานนะเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวฉันค่อยล้างที่หลัง เพราะตอนนี้ฉันไม่มีเวลามากๆ ฉันต้องรีบไปแล้วค่ะทุกคน วันนี้ฉันตื่นสุดๆเลยนะ ตื่นสายก็อย่างเงี้ยแหละ คนตื่นสายมันก็เป็นแบบนี้ทุกทีเลยนะ ฉันเป็นคนตื่นเร็วนะคะ แต่ ฉันคิดถึงพ่อแม่มากที่สุดเลยค่ะ ฉันตื่นสาย และฉันพ่อแม่ก็มาให้เงินมานิดเดียว ให้เงินมาเช่าบ้านอยู่ แต่ว่า ฉันน่ะ เอามาซื้อ เอามา เพราะเงินที่พ่อแม่ ให้นะมันไม่ค่อยพอเช่าบ้านแต่มันพอซื้อป่ะนะครับงั้นพอไหมนะก็
แล้วพี่
9,000นะคะ
น้ำ
ฉันก็เลยไปซื้อ ห้องตั้งประมาณสัก 2,000 นะคะ ส่วน ก็จะเหลือ 8,000 นะคะ เอ้ยก็จะเหลือ 7,000 นะคะ แต่ว่าฉันเอาที่เหลือไปใช้ชีวิตตอนนี้ฉันมาอยู่นี่ตั้งแต่ตอนที่ฉันอายุ
เลย
7 ขวบ
300
แต่ตอนนี้ฉันอายุ มากเลยค่ะอายุ15 ขวบอายุ15สวัสดีอ้าวมาสายจริงเลยนะก็ขอโทษค่ะ
ได้หมดแล้วเหรอ
เป็นเด็กใหม่ก็เดินมาสายทุกคนฉันจะแนะนำให้ทุกคนรู้จัก นะ นี่คือเชอร์แตมเป็นเด็กสาวที่เพิ่งย้ายมาเรียนอยู่ที่โรงเรียนของเรามาฝากเนื้อฝากตัวกับเธอด้วยนะ ฝาก แม่ค่ะก็คือฝาก ดินนะ
พี่เขาอยาก
ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะคะทุกคน ไปนั่งที่ได้ค่ะ
พี่เข้าใจว่า เขาบอกไม่พอผมจะเรียน แต่จริงๆนะ
นั่งเรียนหนังสือ กว่าดีนะ รู้ที่นี่เขาเรียนกันยังไง แต่ฉันน่ะ
ไปอยู่กับใครวะ
ก็แย่มากๆเลยแล้วก็นะ ฉันว่านะฉันเรียนต่อดีกว่า สวัสดีครับ ผมชื่อ เกือบลืมก่อนที่ผมจะบอกชื่อตอนนี้น้องๆ พวกรุ่นน้องของผมชั้นล่างที่ผมยืนอยู่ห้องนะ เขาน่ะ น่าจะกำลังเรียนกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องไปเรียนของผมเหมือนกันแต่ตอนนี้ ผมจะบอก ไม่ใช่ที่จะบอกนะครับแต่ความเป็นจริงที่จะบอกนั่นคือชื่อผม ชื่อ ยูคาเกะนะครับ ผมชื่อยูคาเกะเป็นเด็กไอดอลดังนะครับผมจะต้อง ทำงานแล้วก็เรียนไปด้วยเพื่อหาเงินเลี้ยงดูตัวเองนะครับ ตอนนี้ผมจะต้องไปเรียนก่อนนะครับ ผมไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอกนะครับ นี่เธอเพิ่งมาเหรอ ขอโทษครับครูให้บรายล็อกอยู่คาเกะนั่งเลยครับครู สวัสดีค่ะ นี่ยูคาเกะ มานั่งข้างๆฉันเหรอ ใช่ ทำไมเหรอฉันนั่งข้างๆเธอมันแปลกตรงไหน แต่ก็ นิสัยชอบฉันเหรอยูคากิฉันก็ชอบนายเหมือนกันนะ ยาคิเมะฉันไม่ได้ชอบเธอนะ อะไรกันยูคากินี่ นาย นายนะนายน่ะ ไม่ต้องพูดอะไรมวยส่วนเลย นะ ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ฮะ ชื่อของฉันที่ชื่อว่า ไม่อยากจะพูดเลยจริงๆน่าเกลียดเลยไงไม่ได้น่าเกลียดหรอกนะ แต่ฉันไม่ต้องการ นั้นนายมีปัญหากับฉันเหรอยูคากิ ฉันบอกว่าฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเธอไง ซามิโอะ เดี๋ยวนะเนี่ยคือชื่อที่แท้จริงของฉันได้ไงฉันไม่ชื่อกิก็แน่นอนฉันรู้ว่าเธอชื่อ ทามิโอะ อือหือ ครูครับขออนุญาตไปห้องน้ำครับ ได้จ้ะ โอ้ยปวดฉี่ตอนนี้เนี่ย โอ้ยเย็บเย็บเย็บก่อนดีกว่าฉัน เฮ้ย เสียดายจริงๆทำไมยูคา เกะต้องไม่ชอบฉันด้วยอ่ะ ฮะ เยอะ หายแบน เสียดายจังแฮะ แปลกๆฉันว่านะฉันเปลี่ยนชื่อดีกว่าตอนนี้ขอเข้าน้ำของเขาไม่รู้หรอกว่าฉันอะ ขอว่าฉันเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรขอชื่อว่ายูคาเกะ งั้นฉันจะเปลี่ยนชื่อว่ายูคาโกะก็แล้วกันนะ ไปดีกว่าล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 า ตอนนี้ถึงเวลาเรียนแล้วฉันว่าฉันมาเรียนก่อนดีกว่า
เอาแล้วไอ้
หืม
เอาคนลงแล้ว
ฉันต้องเจาะอีกแล้วเหรอ
ลองเลยลองเลย
ตอนนี้ฉันทำงานเสร็จรีบไปดีกว่าฉัน โอ้ยฉันจะโดนคนรังเกียจอีกไหมนะ ไปก่อนก็แล้วกันวันนี้ฉันไม่เรียน แต่ก่อนอีกช่องแต่ว่าฉันขอแบบนึงก็แล้วกัน ไปซีไปเลยมั่งว้า อันนี้ห้างอะไรมีคุณครูอยู่ด้วยเหรอ น่าสนใจจังเลย โอเค ว้าน่าสนใจจังเลยไปดีกว่าฮะ โอ้ยเจ็บขอโทษ โอ้ยนี่แก นางเด็กนางนี่ ก็ขอโทษกับรุ่นพี่ไปเลยไหมคะ รุ่นพี่คะเลยไหมรุ่นพี่ แก เฮ้ย แกชื่ออะไร ฉันเหรอคะฉันชื่อว่าเชอแตมค่ะ นางเชอแตมแกตามใส่ หูยดิและแกก็อย่าไปชวนรุ่นพี่ ของฉันนะรุ่นพี่ใครเหรอคะ เฮ้ยแกมันเด็กใหม่จริงมันแก่ไม่รู้หรอ ว่าขอชื่อเหรอไม่อะค่ะ รุ่นพี่ที่ไม่ก็เด็กด้านนี้ล่ะ คนนั้นเขาชื่อว่า ทามิโกะทามิโกะทามิโกะเหรอคะ อ่ะใช่แล้วล่ะ แต่ความเป็นจริงนะเขาไม่ใช่ทามิโกะหรอกแต่ว่าฉันอะเรียกเขาแบบนั้นก็เรียกว่าทามิโกะ ฮะ อะไร แต่เธอจะต้อง อย่ายุ่งกับทามิโกะ แล้วคุณชื่ออะไรเหรอคะฉันเหรอฉันชื่อว่า เอคิเมะ เอคิเมะเนี่ยนะคะ ฮะชื่อแปลกๆนะแต่ว่า เฮ้ยอย่ามาชื่อฉันนะพ่อแม่จะเป็นคนตั้งให้ แล้วชื่อแท้และชื่อปลอมๆของคุณมีชื่อเหรอคะสองฉันจะ ฉันว่าฉันไม่ได้เปลี่ยน ไม่ชื่อมันเข้ากันก็เอาทามิโกะนี่แหละดีละ ทามิโกะค่ะ รุ่นพี่ทามิโกะ หวีนางเชอแต๊บ แกอย่ามายุ่งกับเรื่องพี่ ซิสของฉันรุ่นพี่ sister นะ ค่ะไม่ยุ่งกับพี่ sister หรอกถ้าไม่ฉันต้องมาวันแรกก็เจอแต่เรื่องเลยเนี่ยเหนื่อยจริงๆโอ้ยไปเรียนต่อก็ได้รีบทำงานต่อดีกว่าทำไม่เสร็จเลย ปล่อยไปเดี๋ยวเขาจะเข้าไปทำวันอื่นได้ หลับดีกว่า โอ้ย เลิกเรียนแล้วนะเนี่ยไปกลับบ้านดีกว่าฉันเลิกเรียนละ โอ้ยเลิกเรียนแล้วกลับบ้านดีกว่าฉัน ลองไปดู พี่ ซิ คนน่ะ พี่ ทาเคโกะดีกว่า พี่ จะเป็นยังไงนะดูสิ อยากรู้จังเลยพี่ทาเคโกะนั่นใครน่ะ เอ๊ะนี่พี่คุณ พี่รุ่นพี่คะ รุ่นพี่คะ รุ่นพี่คะ เอ๊ะ เนี่ยเป็นใครเข้ามาในห้องฉันจะไปดูนี่เลยนะถ้าเป็นใครอ่ะ คือทุกคนไม่วิ่งเข้ามาในห้อง นี่ ไปก่อนนะคะนี่แก อีกแล้วรุ่นพี่เดี๋ยวก่อนค่ะรุ่นพี่หยุด แก มีอะไรแกทำให้ฉันเห็นว่าแกอยู่กับรุ่นพี่ทาเคโกะหลายรอบนะขอโทษนะคะรุ่นพี่เหมอต้า รุ่นพี่อย่ายุ่งกับฉันนะไอ้พวกหนุ่มชายรุ่นพี่ทาเคโกะว่ะเป็นรุ่นพี่ที่ฉันรักเลยนะ คือ แกดันไปยุ่งกับรุ่นพี่เสร็จตั้งของฉันสุดได้ คือรุ่นพี่ทาเคโกะว่าเขาเกลียดแกจะตายรุ่นพี่ซิสเตอร์ที่ฉันหมายถึงไม่ใช่ความเกลียดนะ แต่เป็น ฉันบอกดีกว่าว่าฉันเห็นแก แล้วไม่ใช่ไม่ เดี๋ยวนะรุ่นพี่ซิสเตอร์ก็เป็นฉันนี่นะฉันชื่อซิสเตอร์ไม่ใช่นั่นแม่นะค่ะแกนี่ขอโทษทีไปละ งั้นก็ bye ค่ะ bye กันเจอกันคราวหน้าหนึ่งกุศยาเจอกันคราวหน้าค่ะ รุ่นพี่ ที่โอชิ ไปดีกว่าฉันนี่ฉันจะเดินเดี๋ยวไปชนเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้เฮ้ยหน้าเหมือนใส่มัน ฉันมาวันแรกก็หาเรื่องอีกแล้วตายจริงๆเฮ้ยน่ากลัวจังเลย เอ้ย ขอโทษค่ะ รุ่นพี่ ทาเคโกะ ไม่เป็นไร คือหน่อยได้หนังนี่มายุ่งกับ คนที่เพื่อนฉันชอบสิได้ เฮ้ยจะบอกสักหน่อยสักแล้วก็จบกันไปแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย นี่เป็น EP ที่1นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืม เดี๋ยวอย่าลืมรอ EP 2นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย.